เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นลักษณะของการเดินหน้าอย่างช้าๆในแต่ละวันนะคะ ตามกราฟ หกสิบ นาทีที่ยืนในกรอบ sideway up ได้อยู่นะคะ โดยเมื่อวานช่วงท้ายตลาดก็ยังมีการอ่อนตัวลงมายังกรอบล่างของ trend line พร้อมกับสัญญาณขายจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะ ก็ถือว่ายังมีความเสี่ยงทางลงที่จะพักตัวหาเส้นแนวรับด้านล่างนะคะ แต่ว่ามันอยู่ไม่ไกลมากนะคะ เพราะว่าถ้าลากกรอบลงมาเนี่ยมันจะแนวรับมันจะอยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ของกราฟ หกสิบ นาที ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ เท่ากับว่าเป็นช่วงที่ยังน่าจะพอสามารถรับไว้ได้สำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ก็คือ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยถือว่าความเสี่ยงทางลงจากการที่ดัชนีเริ่มชะลอตัว แล้วก็กราฟรายวันที่ดูแล้วมีโมเมนตัมน้อยเนี่ยนะคะทำให้เรามองว่าถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งห้าแปดห้า เนี่ยน่าจะถอยออกมาดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็ยังยึดตามเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งห้าเก้าหก ถึง หนึ่งพันหกร้อย Stock View ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว ซี พี โอ นะคะ ตัวนี้เนี่ย Modified Stochastic เนี่ยวกตัวขึ้นมาจากเขต Oversold ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ให้สัญญาณซื้อไปเมื่อ สอง วันที่ผ่านมานะคะ โดยที่ราคาหุ้นเนี่ยก็มีลักษณะของการสร้างฐานมาระยะหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มดีดตัวขึ้นมาได้ แล้วถ้าดูจากเครื่องมือระยะกลางก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะเห็นการตัด Signal Line ขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็รอบนี้จึงน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ แนวต้าน สี่สิบหกจุดห้า แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ cut loss ที่ สี่สิบสี่ บาท ถัดมาเป็น C-Oil นะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการพักตัวนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยดูแล้วลงไม่ลึกนะคะ เพราะว่าเป็นการพักแบบออกด้านข้างนะคะ คือฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็พักออกด้านข้างไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการ rebound test high ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นช่วงประมาณ สิบเจ็ด บาทถึง สิบเจ็ดบาทสี่สิบ นะคะ รับที่ สิบห้าจุดแปด แล้วก็ cut loss ที่ สิบห้าจุดหก ตัวสุดท้ายเป็น เอส ที เอ นะคะ ตัวนี้ก็หายไปนานนะคะ ค่อนข้างเงียบ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ทั้งจากกราฟราคาแล้วก็ volume นะคะที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเครื่องมือนะคะ ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางที่ทยอยกันกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ แนวโน้มก็น่าจะเป็นการฟื้นตัวกลับนะคะ ค่อนข้างจะมั่นคงดีนะคะ จะมีแนวต้านเดิมให้ทดสอบก็คือประมาณ สิบสี่จุดหก ถึง สิบสี่จุดเก้า นะคะ รับที่ สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ cut loss ที่ สิบสามจุดเก้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ